สวัสดีครับ พามาเบิ่งน้ำ
โอ้ย ออกแล้วนะ
<laughs>
จะได้เจ้าของมานี่ ดับกิน
ขี้คร้านย่างไปย่างมา จับได้ยกมาก็โยนไป โยนไปไกลๆ พุ้นละ
ยกขึ้น ยกขึ้น
โอ้ย แม่นบ่เนาะ บาดมึงก็จะเฝ้าเด้อ
ถืกอยู่ ถืกอยู่ โอเค
โยนไป โยนไป โยนไป
เป็นลวดหรือเป็นอิหยัง มันเป็นตาไม้ไผ่เด้เนาะ
มีบ่ล่ะ
ยกขึ้น ตัว มีอยู่ครับ มี นี่คือปลาซิว
ลูกเราสอง มันตัวแย่ก็บอก โอ้ แต่ว่าได้หลานหลายล่ะ ได้หลานล่ะ เรียนอยู่มีไร่ล่ะ คือบอกโอ้นั่น ลูกอีอันแกกะ ลูกอี อายุ ป.5
มาเป็นหมู่
มาแล้วบ่
มันดิ ยับยับ
เต้นตึ้งตั้งตึ้งตั้ง
พู้น แล่นบ่ พู้น เอ้ย
มันเต้นหาหน้านี่แฮงสิเต้นสูงมาหาหน้านี่ เต้นดงแดงดงแดง บ่ได้กินมันดอกสะดุ้งซ้ำ ต้องเอาสะดุ้งห่าง
มาแล้ว
เออ ตัวนี้ยังเต้นล่ะ
โอ้ พู้นน่ะ
โอ้ ถ่ายเอา ถ่ายเอา ถ่ายเอา
โอ้ ปลาครับ นี่คือปลาสะดุ้ง สะดุ้ง ยกยอ
ปลาปากแหลมทอดแซ่บเลย ถึงมันจะคาวแต่ว่าเกลือทอด เบิดสองมื้อปลาใหญ่